โอบโอบนิธิยันไม่ได้จีบเลดี้ปรางคุยแบบพี่น้องรอวันพร้อมเปิดใจหลังจากที่โสดด้วยกันมาทั้งคู่จนมีกระแสจิ้นเกิดขึ้นระหว่างพระเอกหนุ่มโอบโอบนิธิและนางเอกสาวปรางกัญญรัตน์แฟนๆก็ต่างพากันเชียร์ล่าสุดในงานแถลงข่าวโอบนิธิ new single เปิดตัวเพลงใหม่อย่าเอาเวลาของฉันไปให้ใครโอบได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวรวมถึงวันนี้ฝ่ายหญิงก็มาร่วมมอบของขวัญแสดงความยินดีอีกด้วยโดยโอบเล่าว่าเขามาแสดงความยินดีในห้องแต่งตัวเขาแวะมาครับและชมว่าอุ๊ยเพลงน่ารักดีถามว่าจีบไหมตอนนี้จะเอาอะไรมาจีบก่อนคุยกันยังไม่ค่อยได้คุยเลยเคยชวนเขาไปกินข้าวผ่านทางผู้จัดการเพราะเขาเป็นแฟนคลับกันมีหลายคนเชียร์ครับแต่เราก็รู้สึกว่าเอาเวลาที่เราพร้อมดีกว่ายังไม่ได้ต้องรีบเร่งมีความรักอะไรตอนนี้ถ้าเขาพร้อมแล้วเรายังไม่พร้อมให้เวลาเราหน่อยมีหัวใจแต่ไม่อยากรักเขาเอาต้นไม้มาให้แปลว่าเริ่มต้นใหม่กับเราหรือเปล่านี่เป็นนักข่าวหรือเป็นหมอดูครับฉีดยากันเก่งเกินงานนี้แฟนคลับก็ลุ้นและจิ้นกันไปก่อนอนาคตจะเป็นยังไงต้องติดตามชมกันค่ะฝากกดติดตามกดไลค์และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ